ทุกคนนี่คือการชำอ้อยลงแปลงนะคะ การชำอ้อยแบบง่ายๆ ไม่ต้องใช้ถุงดำนะคะคุณผู้ชมก็คือทำอ้อยเป็นแปลงแบบนี้นะคะ คล้ายๆ แปลงปลูกผักนะคะ แล้วก็เอาท่อนอ้อยที่เราบ่มแล้วนะคะบ่มรากออกแบบนี้แล้วนะคะ แล้วก็เอามาวางเรีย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 งโดยเว้นระยะห่างแบบนี้นะคะเว้นระยะห่างพอประมาณ การที่เว้นระยะห่างก็คือเพื่อจะไม่ให้รากอ้อยมันพันกันนะคะ เวลาที่เราจะเอาไปปลูกจะขุดลำบากนะคะ ถ้ารากอ้อยพันกันนี่เราก็จะชำแบบนี้นะคะ เสร็จหลังจากนี้แล้วก็ทำอย่างไรต่อคะ
เอาดินกลบนิดนึง
นี่ก็เอาดินกลบนิดนึงนะคะ ดินกลบนิดนึงแล้วก็รดน้ำแล้วก็เอาฟางคลุมนะคะ เป็นเสร็จพิธีนะคะสำหรับการชำอ้อยลงแปลงนะคะ สามารถนำไปใช้ได้นะคะ เหมาะสำหรับพื้นที่ที่ยังไม่พร้อมในการปลูกแบบเรานะคะ